คนที่กำลังทุกข์อยู่อ่ะบางคนก็จะคิดว่าทำไมเราต้องเจอความทุกข์ด้วยทำไมถึงไม่มีความสุขอย่างเดียววันนี้เราอาจจะตอบคำถามนี้ได้นะครับทำไมเราถึงมีความทุกข์ผู้เขียนเนี่ยเขาเริ่มต้นด้วยการชวนเราสังเกตพฤติกรรมอย่างหนึ่งที่น่าสนใจของมนุษย์นั่นก็คือบางครั้งเนี่ยเราเลือกที่จะทุกข์เองบางคนใช้เงินเป็นแสนเป็นล้านเพื่อไปปีนเขาที่หนาวตอนแทบจะสลบเพราะในความเป็นจริงเนี่ยมีความทุกข์หลายอย่างนะครับที่อาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นเราดู คนรอบๆตัวเราก็ได้คนที่เขาผ่านเรื่องยากๆมาที่ดูแบบโอ้โหเราฟังเขารู้สึกขนลุกแทนเนี่ยนะฮะทำไมคนเหล่านี้บางทีเขาดูพึงพอใจกับชีวิตมากกว่าคนอื่นนี่อาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมบางครั้งเนี่ยเราเลือกที่จะเผชิญกับความทุกข์เพราะลึกๆแล้วเรารู้ว่าชีวิตที่มีความหมายเนี่ยไม่ใช่ชีวิตที่หนีความทุกข์ตลอดเวลาชีวิตแบบนั้นอาจจะไม่มีความหมายแต่ชีวิตที่กล้าเผชิญความท้าทายและเลือกความทุกข์ในบางเวลาต่างหากจึงเป็นชีวิตที่มีความหมาย ก่อนจะไปรับชมคลิปกันอย่าลืมกด subscribe เพื่อพา Mission ไปถึงล้านซับด้วยนะครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับวันนี้เรามาชวนคุยกันเรื่องหนังสือดีกว่านะครับหนังสือเล่มนี้ชื่อว่า The Sweet Spot ของ Paul Bloom นะฮะความสุขความทุกข์เขาพูดถึงเรื่องนี้นะ เป็นเรื่องที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับเราไม่มีความสุขได้ตลอดหรอกแล้วก็คงไม่มีใครทุกข์ตลอดเวลาแล้วหลายครั้งไอ้ของที่เราทุกข์ที่สุดกลับกลายเป็นสิ่งที่มีความหมายมากที่สุดในชีวิต ด้วยก็เป็นไปได้นะครับหนังสือเล่มนี้พยายามจะคุยกับเราว่าทำไมบางทีความทุกข์เป็นเรื่องจำเป็นนะแล้วก็จริงๆชีวิตที่มีความหมายที่เราพูดกันน่ะไม่ได้แปลว่าจะต้องมีความสุขตลอดเวลา แต่มันเป็นชีวิตที่เราเลือกจะเผชิญความท้าทายที่มากกว่าแค่ความสุขความสบายของเรานั่นเองทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับคนที่กำลังทุกข์อยู่อ่ะบางคนก็จะคิดว่าทำไมเราต้องเจอความทุกข์ด้วยทำไมถึงไม่มีความสุขอย่างเดียววันนี้เราอาจจะตอบคำถามนี้ได้นะครับเมื่อพูดถึงความทุกข์หรือว่าความเจ็บปวดเนี่ยผมคิดว่าสิ่งแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวพวกเราคือมันเป็นเรื่องที่เลวร้ายนะฮะเรามองว่าเป็นด้านลบคอยกัดกินชีวิตฉันทำไมฉันต้องเจอเรื่องนี้ด้วยนะครับและทุกคนก็คงเคยมีช่วงเวลาที่ยากลำบากในชีวิตแหละนะครับแล้วเราอาจจะต้องถามตัวเองซ้ำๆว่าทำไมเรื่องนี้ถึงเกิดกับเราทำไมมันซวยแบบนี้ นะฮะ ทำไมคนอื่นเขาไม่เจอกันซึ่งจริงๆเราไม่จริงนะคนอื่นก็เจอแต่ว่าเวลาเราอยู่ในท่ามกลางความทุกข์บางทีเราจะคิดแบบนั้นหลายครั้งที่เราเจอความทุกข์ใจเนี่ย เรามักจะสงสัยว่าทำไมโลกนี้ถึงต้องมีความรู้สึกแบบนี้ด้วยอ่ะไม่มีไม่ได้หรอและหลายครั้งที่แบบใจสลายเราก็อาจจะตั้งข้อสงสัยเหมือนกันว่านี่ฉันจะกลับไปเป็นคนเดิมจะหายดีและมีความสุขได้จริงๆหรือเปล่าบางครั้งเราคิดว่าเราเป็นแบบนั้นไม่ได้ด้วยซ้ำแต่เราก็รู้อีกนั่นแหละว่าจริงๆแล้วว่าความรู้สึกพวกนี้เนี่ย เรา ไม่ได้เป็นคนเดียวนะต้องบอกอย่างนี้ว่าจริงๆเราเป็นกันทุกคนมันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับมันไม่ได้แปลว่า คุณเป็นคนอ่อนแอด้วยแต่มันก็คือ มนุษย์นะฮะเราต้องเจอทั้งความสุขและความทุกข์ มันเป็นส่วนหนึ่งของการมีชีวิตทำไมเราถึงมีความทุกข์ผู้เขียนเนี่ยเขาเริ่มต้นด้วยการชวนเรา สังเกตพฤติกรรมอย่างหนึ่งที่น่าสนใจของมนุษย์นะครับนั่นก็คือบางครั้งเนี่ยเราเลือกที่จะทุกข์เอง มีคนจำนวนไม่น้อยเลยเนี่ยเลือกจะทำในสิ่งที่ยากลำบากเอาง่ายๆเลยนะ ตื่นเช้าไปวิ่งอย่างเงี้ยก็ไม่ก็ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่บางคนใช้เงินเป็นแสนเป็นล้านเพื่อไปปีนเขาที่หนาวตอนแทบจะสลบนะฮะบางคน ทำกิจกรรมบางอย่างที่เราดูแล้วมันแบบมันดูทรมานตัวเองนะเนี่ยนะครับหรือแม้แต่กระทั่งการดูหนังสยองขวัญที่ต้องดูไปปิดตาไปอะไรอย่างเงี้ยทำไมทำไมมนุษย์ถึงชอบทำอะไรแบบนั้นถ้ามองตามหลักธรรมชาติแล้วเนี่ย เราไม่น่าจะพยายามหาเรื่องพวกนี้มาใส่ตัวถูกไหมนะฮะมนุษย์เราควรจะหลีกเลี่ยงความเจ็บปวดและแสวงหาความสุขสบายใช่ไหมนะครับทำไมเราถึงเลือกวิธีที่มันดูไม่ค่อยสบายกับตัวเราเท่าไหร่ นักวิชาการทั้งหลายพยายามอธิบายว่าเราทำเพื่อเลือกแลกความสุขที่จะได้ภายหลังนะครับเช่นออกกำลังกายเพื่อหุ่นดีนะหรือว่ายอมทำบางอย่างนะฮะปีนเขาเพื่อให้ได้ความภาคภูมิใจอะไรแบบนี้แต่ว่าหนังสือเล่มนี้ก็พยายามจะโต้แย้งว่าเฮ้ยแต่คำอธิบายนี้มันมันดูจะไม่ครอบคลุมทั้งหมดนะเพราะในความเป็นจริงเนี่ยมี ความทุกข์หลายอย่างนะครับที่อาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นบางครั้งเนี่ยความทุกข์เนี่ยมันอาจจะมีความสุขในตัวมันเองเลยอาจจะงงว่าเป็นยังไงนะฮะ โอเคในหนังสือเขาบอกอย่างนี้นะบอกว่ามันมีตัวอย่างนะครับเขาบอกว่ามีนักมวยหลายคนที่บอกว่าพวกเขาชอบกีฬามวยตอนที่รู้สึกโดนต่อยนะฮะตอนรู้สึกเจ็บนักวิ่งหลายคนบอกว่าความเหนื่อยล้าทำให้พวกเขารู้สึกมีชีวิตชีวานักปีนเขาหลายคนบอกว่าความเจ็บปวดเนี่ยทำให้พวกเขารู้สึกว่าได้เอาชนะขีดจำกัดของตัวเองแม้แต่คนดูหนังสยองขวัญก็ไม่ได้ดูเพื่อรอความสุขตอนจบเรื่องแต่เขามีความสนุกไปกับความกลัวระหว่างที่ดูหนังสยองขวัญนี่แหละนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องทบทวนความเข้าใจเรื่องความสุขและความทุกข์ใหม่นะฮะบางทีความสุขกับความทุกข์อาจจะไม่ได้เป็นสิ่งตรงกันข้ามกันคือสิ่งที่หนังสือพยายามจะบอกแต่สามารถเกิดขึ้นได้พร้อมกันเหมือนที่เราเห็นในชีวิตประจำวันเยอะเหมือนกันที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือมีงานวิจัยที่ค้นพบว่าคนที่บอกว่าชีวิตตัวเองเป็นคนที่มีความหมายเนี่ยมักเป็นคนที่ยอมเผชิญกับความยากลำบากนะครับพวกเขาควรจะต้องมีชีวิตที่เครียดกว่าวิตกกังวลมากกว่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะน่าจะต้องมีความทุกข์แบบไม่นั่นน่ะมันไม่น่าจะมีความหมายใช่ไหม แต่ว่าทำไมคนเหล่านี้นะฮะถึงบอกว่าชีวิตตัวเองมีความหมายนะครับ เราดู คนรอบๆตัวเราก็ได้คนที่เขาผ่านเรื่องยากๆมาที่ดูแบบโหเราฟังแล้วรู้สึกขนลุกแทนเนี่ยนะฮะทำไมคนเหล่านี้บางทีเขาดูพึงพอใจกับชีวิตมากกว่าคนอื่นนักปรัชญาชื่ออลันวัตส์เคยพูดไว้อย่างน่าสนใจมากครับเขาบอกว่าถ้าเรามีพลังวิเศษที่ฝันอะไรก็ได้ในแต่ละคืนนะครับตอนแรกๆเราอาจจะฝันถึงแต่เรื่องสนุกสนุกสบายๆใช่ไหมแต่พอผ่านไปสักพักเราจะเริ่มเบื่อ เราจะเริ่มใส่ความท้าทายอุปสรรคและความไม่แน่นอน เข้าไปในความฝัน นะครับจนสุดท้ายเราจะฝันถึงชีวิตเหมือนกับที่เรามีอยู่ตอนนี้เลยคือที่มีทั้งสุขและทุกข์ปะปนกันไปนี่อาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมบางครั้งเนี่ยเราเลือกที่จะเผชิญกับความทุกข์เพราะลึกๆแล้วเรารู้ว่าชีวิตที่มีความหมายเนี่ยไม่ใช่ชีวิตที่หนีความทุกข์ตลอดเวลาชีวิตแบบนั้นอาจจะไม่มีความหมายแต่ชีวิตที่กล้าเผชิญความท้าทายและเลือกความทุกข์ในบางเวลาต่างหากจึงเป็นชีวิตที่มีความหมาย มันมีคำหนึ่งในในหนังสือเล่มนี้น่าสนใจเขาพูดถึงคำว่ามาโคซิสชนิดไม่ร้ายแรงหรือชนิดอ่อนๆนะฮะเราอาจจะชอบทรมานตัวเองนิดๆอยู่แล้วนะคนเรานะครับ ที่น่าสนใจก็คือว่าร่างกายเราตอบสนองยังไงร่างกายของเรามีวิธีตอบสนองต่อความรู้สึกแบบนี้ที่น่าสนใจมากนะครับบางครั้งเนี่ยเราดูไม่ออกเลยว่าคนกำลังมีความสุขหรือว่ากำลังเจ็บปวดอยู่เพราะร่างกายเราเนี่ยอาจจะไม่ได้แยกความสุขความทุกข์ในแบบที่สมองเราเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดไอมาโคซิสชนิดอ่อนๆได้เนี่ยมันมีเงื่อนไขสองข้อคือหนึ่งมันต้องเป็นความไม่สบายที่อยู่ได้ไม่นานและหายเร็วนะครับ อย่างเช่นความเผ็ดหรือความเหนื่อยจากออกกำลังกายเนี่ยมันก็อยู่ไม่นานถูกไหมเพราะว่ามันจะกลายเป็นความสดชื่นแทนและสองเราต้องเลือกและควบคุมได้เอง ไม่ใช่ถูกบังคับหรือว่าเป็นอันตรายนะครับเหมือนต้องออกกำลังกายเนี่ยระหว่างออกเราก็เหนื่อยเจ็บกล้ามเนื้อหอบเล่นเสร็จเราก็จะรู้สึกสดชื่น ภูมิใจหรือว่ารู้สึกโล่งๆนะครับตอนดูหนังสยองขวัญระหว่างดูเราก็กลัวใช่ไหมใจเต้นแต่พอจบเรื่องก็รู้สึกว่าเออมันสนุกดีนี่แหละฮะที่เราพูดถึงเรื่องไอ้มาโคซิสชนิดอ่อนๆเนี่ยก็คือว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะต้องเลือกที่จะไม่สบายกายไม่สบายใจนิดหน่อยเพราะเรารู้ว่าสิ่งที่มาตอนหลังจะคุ้มค่านั่นคือรูปแบบการเข้าใจความทุกข์แบบหนึ่งอีกอันนึงเขาบอกว่าพลังของจินตนาการนะครับสิ่งที่ผู้เขียนบอกในหนังสือเล่มนี้คือมนุษย์เนี่ยมีความพิเศษมากกว่าสัตว์ชนิดอื่นๆเพราะเรามีพลังแห่งจินตนาการความสามารถในการสร้างโลกที่ไม่มีอยู่จริงและหรือไม่มีทางมีอยู่จริงได้น่าสนใจมากที่จินตนาการของมนุษย์นั้นนะครับวิวัฒนาการขึ้นมาด้วยเหตุผลที่ไม่เกี่ยวอะไรความสุขเลยเหตุผลแรกคือจินตนาการของเราเนี่ยถูกวิวัฒนาการมาเพื่อรับมือกับผู้อื่นทำให้เราสามารถมองโลกผ่านมุมมองคนอื่นได้แม้การรับรู้ของคนอื่นจะแตกต่างจากเรานี่คือรากฐานของคำว่า empathy หรือว่าความเห็นอกเห็นใจคนที่มีความสามารถนี้เยอะๆจะปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นได้ดีขึ้นสามารถโน้มน้าวจิตใจคนอื่นได้มากขึ้นสามารถสอนคนอื่นได้มากขึ้นอันที่สองจินตนาการถูกออกแบบมาเพื่อการวางแผนอนาคตความสามารถในการจินตนาการของเราเนี่ยจะทำให้เราสามารถจำลองสถานการณ์ต่างๆในหัวประเมินผลลัพธ์ที่อาจจะเกิดขึ้นและเลือกทางเดินที่ดีที่สุดสำหรับเราได้ความสามารถนี้ทำให้เราอยู่รอดและพัฒนามาได้จนถึงทุกวันนี้แต่สิ่งที่น่าสนใจคือจินตนาการที่เกี่ยวกับวิวัฒนาการเพื่อการอยู่รอดกลับกลายเป็น แหล่งความสุขที่สำคัญที่สุดของมนุษย์เราใช้มันสร้างทั้งสวรรค์และนรกในหัวนะครับและถึงแม้ว่าเราจะสร้างโลกในแบบที่จินตนาการแบบไหนก็ได้แต่เคยสังเกตไหมครับว่าเรามักจะเลือกเรื่องราวที่มีความทุกข์อยู่ในนั้นด้วยเสมอผู้เขียนชวนให้ลองดูเรื่องเล่าที่มนุษย์ชอบสินะครับไม่ว่าจะเป็นวรรณกรรมละครภาพยนตร์นะครับองค์ประกอบอันนึงคือความทุกข์หรือความรุนแรงมักเป็นส่วนประกอบในนั้นเรื่องที่มีแต่ความสุขตลอดตั้งแต่ต้นจนจบไม่ไม่น่าสนใจทำไมถึงเป็นแบบนั้นเขาบอกว่ามันมีสามอย่างจินตนาการหนังหรืออะไรก็แล้วแต่วรรณกรรมเนี่ยมันก็คือเรื่องเดียวกันที่มนุษย์สร้างขึ้นมาข้อที่หนึ่งคือมัน เหมือนการซ้อมชีวิตจริงเวลาเราดูตัวละครในหนังหรือในจินตนาการของเราเนี่ยเจอปัญหาหรือความท้าทาย มันช่วยเราลองคิดว่าถ้าเจอแบบนั้นบ้างจะเป็นยังไงแต่ในพื้นที่ที่ค่อนข้างปลอดภัยสองคือสมองเรามีส่วนที่รู้สึกเหมือนกำลังเจอเหตุการณ์นั้นจริงๆแต่เพราะเรารู้ว่ามันคือเรื่องแต่งเราเลยสามารถตื่นเต้นหรือหวาดกลัวได้โดยไม่ต้องกังวลว่าจะเป็นอันตรายและสามเรื่องที่มีตัวละครไม่ดีหรือเหตุการณ์เลวร้ายจะทำให้เราช่วยคิดเรื่องอะไรถูกอะไรผิดได้มากขึ้นนะครับความพยายามล่ะ หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าความพยายามก็เป็นอีกหนึ่งความทุกข์ยากของมนุษย์เหมือนกันนะถ้าลองคิดดูลองสังเกตร่างกายเราเวลาพยายามเนาะมันจะความดันขึ้นเหงื่อแตกนะครับม่านตาขยายความมีความเคร่งเครียดนะครับและสิ่งที่สำคัญคือบางทีมันมาพร้อมกับอีกเรื่องหนึ่งคือความวิตกกังวลแต่นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมแม้แต่สัตว์เองนะ Animal Kingdom เองเนี่ยก็ยังหลีกเลี่ยงงานที่ต้องใช้ความพยายามมากสิ่งน่าสนใจคือความพยายามจะสามารถเปลี่ยนเป็นความสุขได้ถ้ามี condition เช่นเราพยายามทำอะไรบางอย่างแล้วเราเข้าสู่สภาวะลื่นไหลหรือว่า flow นะครับคือช่วงที่เรามีสมาธิจดจ่อกับสิ่งที่ทำอย่างเต็มที่นะฮะ เวลาอยู่ใน flow เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเขียนการอ่านการทำอะไรก็ตามเนี่ยถ้าเราอยู่ในสภาวะนี้ได้เนี่ยมันไม่ค่อยทุกข์หรอกต่อให้มันเป็นงานที่เราไม่ชอบก็เหอะเขาบอกว่าเวลามนุษย์มองถึงความทุกข์จากความพยายามซึ่งมันจะทำให้เราเติบโตขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่บอกว่าจะทำอย่างเดียวแต่เราต้องออกแบบสภาพแวดล้อมให้มันเหมาะด้วยนะครับในที่นี้ก็คือทำให้มันเกิดภาวะลื่นไหลหรือว่า flow ได้นั่นเองอีกการหนึ่งคือมุมมองที่ความทุกข์เติมเต็มความหมายนะครับทำไมบางคนถึงชอบทำอะไรยากทั้งที่รู้ว่าต้องเจอกับความทุกข์นะครับลองนึกถึงคนที่ไปปีนยอดเขาเอเวอเรสต์ยอดเขาเอเวอเรสต์เนี่ยโอ้โหต้องเตรียมตัวนานมากนะครับต้องไปทำอะไรเยอะมากต้องไปเรียนเสียเงินมโหฬารแถมเสี่ยงตายด้วยทรมานร่างกายแสนสาหัสนะครับแล้วก็มีคนเสียชีวิตทุกปีเวลาไปถามคน ที่ปีนยอดเขาเนี่ย มีคำตอบเยอะมากแต่ว่าในหนังสือเขาบอกว่าคำตอบที่ได้ยินบ่อยที่สุดก็คือก็เพราะมันอยู่ตรงนั้นไงฟังดูเหมือนตลกแต่มันสะท้อนอะไรที่ลึกซึ้งมากๆมีนักเศรษฐศาสตร์คนหนึ่งชื่อจอร์จโลเวนสไตน์เขาไปศึกษาดูเขาพบว่าการปีนเขาเนี่ยการปีนเขาเนี่ยแทบไม่มีความสุขเลยปีนเขาแบบเอเวอเรสต์นะมันมีแต่ความทุกข์นะฮะแสนสาหัสด้วยหนาวเหนื่อยล้านอนไม่หลับบางคนเนี่ยถึงขั้นแบบเพ้อหิวมีอาการทางร่างกายมากมายกลัวตายอะไรโอเยอะแยะบางคนก็ถึงขั้นเสียชีวิตหรือพิการแต่ทำไมคนถึงอยากทำเพราะมันอยู่ตรงนั้นมันมันมีความหมายเพราะมันอยู่ตรงนั้นมันคือชีวิตที่มีคุณค่าถ้าแปลอย่างนั้นมันท้าทายมันมีคุณค่าเอาชนะขีดจำกัดของตัวเองมีคุณค่าได้ทุ่มเทกับบางอย่างที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเราคือการปีนยอดเขาที่สูงที่สุดในโลกเนี่ยมันมีคุณค่ามันลึกซึ้ง มากกว่าความสุขแบบผิวๆเยอะมากความพึงพอใจจากการทำอะไรแบบนี้มันลึกซึ้งมากกว่าความสุขแบบผิวๆเยอะมากหรือดูอีกเรื่องก็ได้การมีลูกคล้ายๆกันเขาบอกว่าถ้าไปถามว่าพ่อแม่มีความสุขมากขึ้นหรือน้อยลงตอนมีลูกเล็กๆเอาจริงๆเลยมันมีคนไปวัดมาแล้วด้วยวัดเป็นลักษณะที่เราเข้าใจอ่ะเป็นคะแนนอย่างเงี้ยคนส่วนใหญ่มีความสุขน้อยลงนะเพราะต้องเผชิญกับหลายอย่างหนึ่งนอนไม่พอแบบหนักๆหนักเลยความเครียดทรัพย์สินเงินทองอะไรเยอะนะครับแต่ว่าคนจำนวนมากก็บอกว่าเนี่ยคือช่วงเวลาที่ดีที่สุดของชีวิตทั้งนั้นที่ถ้าเกิดไปนั่งถามติ๊กกันรายวันนะเราวัดระดับความสุขเนี่ยนี่เป็นช่วงเวลาที่ไม่น่าจะมีความสุขเลยแต่เป็นช่วงเวลาที่ดีเพราะมันไม่ได้มีความสุขแบบกดดูทีวีสบายๆแต่มันเป็นความสุขที่มีความหมายนะเป็นชีวิตที่มีความหมายไม่ได้มีความสุขชีวิตที่มีความหมายนั่นเองอีกเรื่องนึงคือการเสียสละนะครับเรื่องนี้เชื่อมโยงกับสิ่งต่างๆที่เราเห็นในศาสนาทั่วโลกด้วยนะครับ ทุกศาสนาเนี่ยล้วนมีพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเสียสละและหรือความเจ็บปวดบางศาสนาอาจจะรุนแรงอย่างเช่นในเทศกาลทางศาสนาฮินดูที่ประเทศมอริเชียสนะครับร่างทรงจะค่อยๆเดินลุยกองเถ้าถ่านร้อนๆเอาเหล็กแทงแก้มและลิ้นหรือใช้ตะขอเกี่ยวหลังเพื่อลากของหนักบางศาสนาจะไม่รุนแรงขนาดนั้นแต่ก็มีการอดอาหารถือศีลหรือมีข้อห้ามต่างๆเกี่ยวกับอาหารและการดำเนินชีวิตต่างๆหลายๆเรื่องนะครับทั้งหมดนี้คือความทุกข์ที่คนเลือกเองและรู้ไหมครับว่ามีเรื่องที่แปลกมากคือนักวิจัยค้นพบว่าพิธีกรรมเหล่านี้ที่ดูเหมือนจะเจ็บปวดและโหดร้ายในบางกรณีเนี่ยกลับช่วยให้สังคมอยู่รอดได้ดีกว่าสังคมไหนที่มีความเชื่อแบบนี้ค่อนข้างเยอะเนี่ยจะเข้มแข็งและอยู่ได้นานกว่านี่คืออ้างถึงประวัติศาสตร์ยาวๆเลยนะเราพูดกันหลากหลายหลายร้อยปีนะครับทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะครับก็เพราะว่าพิธีกรรมเหล่านี้เนี่ยสร้างสิ่งที่เรียกว่าสำนึกร่วมขึ้นมาในหมู่ผู้คนนะครับเวลาเราเห็นคนอื่นยอมเจ็บปวดหรือยอมเสียสละเรารู้สึกเห็นอกเห็นใจและผูกพันกับเขามากขึ้นและที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับการที่คนเลือกจะรับความเจ็บปวดในพิธีกรรมเหล่านี้มันยังเป็นวิธีที่พวกเขาใช้เพื่อพิสูจน์ตัวเองด้วยโดยเฉพาะคนหนุ่มสาวที่อยากแสดงให้เห็นว่าตัวเองกล้าหาญมีคุณค่าและเป็นคนที่น่านับถือแต่ที่น่าสนใจคือเมื่อเราพูดถึงความทุกข์ที่เราไม่ได้เลือกอย่างอาการเจ็บป่วยการสูญเสียคนรักอุบัติเหตุภัยพิบัติต่างๆเรื่องราวกลับแตกต่างไปโดยสิ้นเชิงหลายคนพยายามหาความหมายหรือมองเห็นบทเรียนจากเรื่องเหล่านี้นะครับบางคนถึงกับบอกว่าประสบการณ์เหล่านี้ทำให้พวกเขาเป็นคนที่ดีขึ้นเข้มแข็งมากขึ้นแม้ว่าตอนนั้นมันจะโหดร้ายมากก็ตามพอนักวิจัยเขาไปศึกษาจริงจังเขาพบว่าความทุกข์ที่ไม่ได้เลือกมักส่งผลเสียมากพอสมควรแต่ขึ้นอยู่กับมุมมองของคนคนนั้นต่อเหตุการณ์นั้นนะครับบางคนเนี่ยพอเริ่มมองเห็นว่าทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันมีข้อดีเสมออ่ะเขาจะเริ่มแข็งแกร่งมากขึ้นสมมติอกหักโดนทิ้งแฟนคบกันมาสิบปีอย่างเงี้ยเขาจะพบว่ามันมีข้อดีเสมอเมื่อเขามองเริ่มค่อยๆมองเห็นเขามีงานวิจัยว่าช่วงเวลานั้นน่ะคนที่จะผ่านมาดีไม่ดีได้หนึ่งคือต้องมองมองยังไงสำคัญมากสองคือคนรอบข้าง คนรอบข้างเป็นยังไงการสนับสนุนจากคนรอบข้างเป็นยังไงอันนี้สำคัญมากนะครับนี่ทำให้เราเห็นความแตกต่างระหว่างความทุกข์สองประเภทได้อย่างชัดเจนและวิธีการเยียวยาด้วยนะความทุกข์ประเภทที่เราเลือกเองพวกนี้มันคือเรื่องที่เป็นความเติบโตความภาคภูมิใจไม่ค่อยเป็นไรแต่ความทุกข์ที่เราไม่ได้เลือกเนี่ยนะครับมันก็ทำร้ายจิตใจเรานั่นแหละแต่ว่าวิธีการที่เรามองมันสำคัญมากมากที่สุดรองลงมาก็อาจจะเป็นคนที่อยู่ รอบๆตัวเรารวมถึงเวลาด้วยนะครับทำไมธรรมชาติถึงสร้างให้เรามีความทุกข์ด้วยนะครับน่าสนใจนะฮะเพราะว่าธรรมชาติไม่ได้สร้างเราขึ้นมาเพื่อให้เรามีความสุขแต่ว่าหน้าที่ของอย่างหนึ่งก็คือต้องให้เราอยู่รอดและเติบโตการที่เรารู้สึกเจ็บปวดเศร้ากังวลและไม่พึงพอใจทำให้เราอยู่รอดมาจนถึงทุกวันนี้นั่นแหละลองนึกภาพง่ายๆถ้าเราไม่รู้สึกเจ็บเลยเวลาโดนของร้อนเนี่ยนะฮะหรือคนที่มีแผลแล้วไม่เจ็บเนี่ยซึ่งมีนะมีคนเป็นนะมันเป็นอาการผิดปกติชนิดหนึ่งมันแปลว่าเราจะไม่กลัวอะไรเลยถูกไหมฮะคนคนที่ไม่กลัวอันตรายอะไรเลยบนโลกใบนี้เห็นปลั๊กก็จะเอานิ้วไปจิ้มอย่างเงี้ยนะครับก็ถ้าเราเป็นแบบนั้นเราก็ไม่น่าจะอายุยืนมากถูกไหมฮะถ้าเราไม่รู้สึกเหงาหรือต้องการความรักเราก็อาจจะไม่สร้างสัมพันธ์กับใคร ถ้าเราไม่รู้สึกอยากจะไขว่คว้าอะไรเราก็จะไม่พยายามพัฒนานะครับเผ่าพันธุ์มนุษย์ก็อาจจะไม่ได้อยู่รอดและเจริญเติบโตมาแบบทุกวันนี้ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมการพยายามหาความสุขตลอดเวลา จึงไม่ใช่คำตอบของชีวิตในในเชิงภาพของปรัชญานะแทนที่จะพยายามหลีกเลี่ยงความทุกข์ทุกรูปแบบเราควรจะเรียนรู้จากความทุกข์ดีกว่าทำให้มันมีความหมาย เลือกที่จะให้มันเป็นความท้าทายที่ทำให้เราเติบโต และกล้าเผชิญความยากลำบากเพื่อเป้าหมายที่มีคุณค่ามากขึ้นนะครับเหมือนที่เขาว่ากันว่าถ้าอยากรู้ว่าตัวเองแกร่งแค่ไหนก็ต้องเจอกับเรื่องยากๆมากๆสักครั้งในชีวิต ถ้าอยากรู้ว่าความรักยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ต้องพร้อมที่จะเสียสละและอดทน ชีวิตที่มีความหมายไม่ใช่ชีวิตที่ปราศจากความทุกข์แต่เป็นชีวิตที่เราเลือกจะทุกข์เข้าใจความทุกข์เพื่อบางสิ่งบางอย่างที่มากกว่าแค่ความสบายของเรา The Sweet Spot ของ พอล บลูมพยายามบอกเราว่าความทุกข์ไม่ใช่ศัตรูที่ต้องกำจัด แต่เป็นครูที่สอนให้เราเข้าใจความหมายที่แท้จริงของการมีชีวิตอยู่ เพราะในที่สุดแล้วนะครับสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีคุณค่าไม่ใช่จำนวนวันที่เรามีความสุข แต่เป็นความหมายที่เราสร้างขึ้นจากทั้งวันที่มีความสุขและวันที่ทุกข์ต่างหากนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon Podcast นะครับ แล้วเราพบกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ Mission to the Moon Unique Planner ออกแบบและจดจ่อกับเป้าหมายในแบบของคุณเอง Your Pace Your Success ความสำเร็จคุณเป็นคนกำหนด สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ทาง Shopee Lazada TikTok และ ไลน์ Official Account at Mission to the Moon
Mission to the Moon. Continue with your mission.